สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต8ทิศ Story นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วงโตอมูเลตวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลของวัดหนามแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วัดหนามแดงตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2383 นะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2472 นะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังก็คือหลวงพ่อปัง อดีตเจ้าอาวาสวัดหนามแดงนะครับ ท่านได้เรียนวิชาอาคมมาจากหลวงพ่อปานวัดบางเฮียจนสำเร็จวิชา มากมายนะครับ มาครับเพื่อนๆเราเข้าไปชมวัตถุมงคลของวัดหนามแดงกันครับ
อันนี้เราก็อยู่ที่หน้าโบสถ์วัดหนามแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล ที่วัดหนามแดงกันนะครับ ว่าจะมีวัตถุมงคล อะไรกันบ้าง นะ จะมีรูปหล่อหลวงพ่อบุญมีหลวงพ่อบุญลือหลวงพ่อปังนะครับวัดหนามแดง 1,500 บาท เป็นย้อนยุคนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหรียญย้อนยุค หลวงพ่อปังวัดหนามแดงปี 2558 นะครับ อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อบุญมีรุ่นหนึ่งนะครับปี 57 200 บาท แล้วก็มีพระกิ่งหลวงพ่อบุญลือนะครับปี 57 700 บาท ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์ละ700นี่ก็ รูปหล่อหลวงพ่อบุญมีนะครับ องค์ละ 2,000 บาท ก็จะมีพระศิวลีด้วยนะครับมหาลาภ 2,000 บาท นี่ก็จะเป็น พระสมเด็จนะครับ วัดหนามแดงปี 57 50 บาทนะครับ พระศิวลีองค์ละ100นะครับในทองเหลือง นี่ขุนแผนรุ่นหนึ่งนะครับวัดหนามแดงองค์ละ150อันนี้ก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนึ่งนะครับวัดหนามแดงปี 57 300นี่ก็
400 บาทนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ มีแม่นางกวักด้วย ข้างล่างก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อปังนะครับ 1,100นี่ก็ 1,100เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มาดูตรงนี้กัน พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรอบเงินปี13 2,500นะครับ เหรียญหลวงพ่อปัง หลังอาจารย์เงินปี13 2,500หลวงพ่อผ่าน วัดโป่งกระสังเหรอ 10,500 สมเด็จหลังวัดหนามแดงรุ่นหนึ่งพิมพ์ใหญ่ผสมผงวัดระฆังนะครับ บูชา 2,500 ภาพหลวงพ่อปังปี96นะครับ หลังหลวงพ่อเผือกปลุกเสกบูชา 2,500นี่ก็จะมีหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ ไอ้ไข่เนี่ยบูชา199นะครับ เพื่อน เหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ กนกข้าวปี35เสื้อเกราะบึงกุยบุรีบูชา 7,500นะครับ เหรียญร5เนื้อชินตะกั่ว หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับ 1,500นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ40 บาท นี่ก็เป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดหนามแดง แผ่นละ20 บาท มาดูข้างล่าง นี่ก็ผ้ายันนะครับท้าวเวสสุวรรณแผ่นละ20ไอ้ไข่นี่ก็20ไปกัน ก็ หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลของวัดหนามแดงก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน้ำอบขวดใหญ่ 40 บาท ขวดเล็ก 20 นะครับ อุดหนุนได้นะครับเพื่อนๆ มาทำบุญลงศพ ร่วมบุญบูรณะพระอุโบสถทำบุญกระเบื้องมุงหลังคานะครับชำระหนี้สงฆ์ ได้นะครับเพื่อนๆ วันนี้โต8ทิศ Story ในช่วงโตอมูเลตขอกราบลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ